بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับได้กับการกำหนด นะได้กับความเมตตานะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทำให้เราเองเนี่ยนะครับได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องนะในเนื้อหาสาระที่เป็นความรู้นะครับเป็นเนื้อหาสาระอินชาอัลลอฮ์ที่น่าจะได้ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับเหล่าบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับเนื้อหาสาระนะครับเราเองนี่ก็อยู่ในส่วนของอัลอุซูลอัสซะลาซะว่าในเรื่องราวของรากฐานสามประการด้วยกันนะครับซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยนะพี่น้องนะเราเองนะครับอยู่ในส่วนสามประการนะครับที่เรานั้นจำเป็นต้องรู้นะครับในเรื่องราวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเดี๋ยวเรานั้นได้เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวาฮาบเนี่ยนะได้กล่าวเอาไว้นะครับบอกว่าอันเอาลานะประการแรกอันนัลลอฮะคอละกอนาวะรอซะกอนา แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์นั้นได้ทรงสรรสร้างพวกเรามาและพระองค์นั้นก็ได้ประทานปัจจัยยังชีพให้แก่พวกเราวะลัมยัตรุกนาฮะมาลา นะวะลัมยัตรุกนาฮะมาลานะครับและพระองค์เนี่ยนะก็ไม่ได้ปล่อยเราเนี่ยนะครับให้พบเจอกับความว่างเปล่านะให้พบเจอกับความไร้สาระไปวันๆนะครับ ในประโยคนี้เนี่ยพี่น้องนะครับท่านเชค ซอและห์ฟาวซานได้ทำการอธิบาย บอกว่ายังไง หมายถึง เอาญะดะนามินัลอาดัม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทำให้เราเกิดขึ้นนะครับหรือทำให้เรานั้นเนี่ยนะได้มีขึ้นนะครับจากสิ่งที่ไม่มีมาก่อน นะให้เราเนี่ยได้มีขึ้นจากสิ่งที่ไม่มี นะครับ คือเราก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีพี่น้องไม่ได้มีร่องรอยไม่ได้มีโครงกระดูกไม่ได้มีเนื้อหนังมังสาอะไรมาเลยแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่มีนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้เราเกิดขึ้นเนี่ยนะ จากการไม่มีอะไรนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สร้างเราขึ้นมานะครับเช่นที่พระองค์นั้นได้ทรงกล่าวเอาไว้เนี่ยนะครับบอกว่ายังไง ฮัลอาตาอะลัลอินซานิฮีนุมมินัดดะฮลิลัมยะกุนชัยอัมมัซกูรอ บอกว่ายังไงพี่น้องนะครับ ท่านบอกว่า แน่นอนเหลือเกิน เอ่อ ท่านบอกว่าแน่นอนเหลือเกินเนี่ยนะการเวลาที่ยาวนานได้เกิดขึ้นแก่มนุษย์นะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยพี่น้อง เมื่อเขานั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวเลย นะคือไม่ได้มีอะไรมาก่อนเลยไม่ได้มีการ มีโครงกระดูกเล็กๆให้ได้เห็นเขาลางเนี่ยนะนะครับไม่มี นะครับ นี่คือสิ่งที่ยืนยันพี่น้องว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างเรามานะครับ และนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวนะบอกว่ากอละกะซาลิก นะ มาลาอิกะฮ์ก็กล่าวเช่นนั้นเนี่ยนะบอกว่ากอละร็อบบุกแต่พระเจ้าของเจ้าเนี่ยกล่าวว่ายังไงฮุวะอะฮุวะอะลัยยะฮัยยิน นะการบังเกิดสิ่งที่มันไม่มีเนี่ยให้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ ฮุวะอะลัยยะฮัยยิน สิ่งดังกล่าวนี้เนี่ยนะมันง่ายแก่ตัวของฉันเหลือเกิน นะมนุษย์อ่ามาลาอิกะฮ์นี่ก็กล่าวนะว่าแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะโอ้อัลลอฮ์เอ๋ยอัลลอฮ์บอกว่ายังไงนะสิ่งที่มัน เกิดขึ้นเนี่ยนะ เกิดขึ้นโดยไม่มีเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายแก่ฉันเหลือเกินที่จะทำให้มีได้ อัมฮุมุลคอลีกูนอัลลอฮ์ถามมาลาอิกะฮ์บอกว่าหรือแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะพวก อ่ะนะครับผิดอายะนะมาอัพทีนะครับอัลลอฮ์บอกว่าฮุวะอะลัยยะฮัยยินมันนั้นเนี่ยนะง่ายสำหรับฉัน วะกอดคอลักตุกะมินกับล วะลัมตะกุชัยอา แน่นอนเราเนี่ยได้ทำการสร้างเจ้ามาก่อนที่ เจ้าเนี่ยนะ ไม่เป็นสิ่งใดเลยคือไม่ได้มีเนื้อหนังมังสาไม่ได้มีวี่แววมาก่อนเลยนี่คือการสรรสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่น้องนะครับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะพูดถึงในแง่ของมนุษย์เนี่ยนะในมุมมองของมนุษย์เนี่ยพี่น้องการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้มนุษย์เนี่ยที่ตายไปแล้วได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ที่เนื้อหนังของเขาสูญสลายไปแล้วกระดูกของเขานี่แทบจะเป็นผุยผงไปแล้วเนี่ยพี่น้อง ระหว่างการทำให้มนุษย์ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเนี่ยกับกับการมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะของกระดูกของเนื้อหนังมังสาเนี่ยกับการสรรสร้างมาทีแรกเลยโดยที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยถามว่าอะไรมันง่ายกว่ากันพี่น้อง เอาแหละนะนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยมันง่ายทั้งหมดแต่เราแหละพี่น้องนะในฐานะมนุษย์เนี่ยนะ พิจารณาดูนะครับบางคนที่ยังปฏิเสธเรื่องราวของการฟื้นคืนชีพอยู่เนี่ยพิจารณาดูนะครับว่านี่ขนาดว่ามีธุลีแล้วเนี่ยนะ ทำไมอัลลอฮฺจะให้เกิดขึ้นไม่ได้ขนาดว่าไม่มีอะไรมาก่อนหน้านี้เลยเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังจะให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างได้เลยเนี่ยพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เรานั้นจะได้จะต้องได้รับนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะคือผู้สร้าง พระองค์นั้นทำให้มีจากสิ่งที่ไม่มี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสถามบอกว่าไงอัมคุลิกูมินฆอยริชัย นะ หรือพวกเจ้าเนี่ยนะ ถูกสร้าง โดยไม่มีผู้ใดให้บังเกิด อัมฮุมุลคอลิกูน หรือว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นผู้บังเกิดเสียเอง นะอัลลอฮ์ถามให้คิดนะว่าที่เกิดขึ้นมาได้เนี่ยเพราะอะไร เพราะอัลลอฮ์หรือว่าสร้างตัวกันขึ้นมาเอง นะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพี่น้องก็ต้องยอมจำนนนะครับว่ามันต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะรอซะกอนาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้ให้เรานั้นเกิดมาอย่างเดียวพี่น้อง พระองค์เนี่ยนะยังประทานปัจจัยยังชีพให้แก่เรา ครั้นเมื่อเราต้องการนะครับปัจจัยยังชีพเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับ ที่พักอาศัยสัตว์พาหนะหรือเรื่องราวดีๆทั้งหลายเนี่ยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารอบรู้ถึงความต้องการของเราและพระองค์เนี่ยนะทรงอำนวยความสะดวกให้แก่เราซึ่งสิ่งที่มีอยู่ในชั้นฟ้าและในแผ่นดินทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยเพื่อประโยชน์แก่ตัวของเรา นะครับ เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ในชีวิตที่ จำกัด นะหมายถึงชีวิตในหน้าดุนยาเนี่ยแหละพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ให้สายฝนลงมา ให้เรานั้นได้แสวงหาประโยชน์จากสายฝน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรานั้นได้มีดวงอาทิตย์ นอกจากจะได้แสงสว่างแล้วเนี่ยพี่น้องปัจจุบันเนี่ยนะครับยังมีการเอาความร้อนของดวงอาทิตย์เนี่ยมาเป็นพลังงาน อัลลอฮ์ให้เรานั้นมีลมนะเรามนุษย์เนี่ยก็เอาลมเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งจากพลังงานทดแทน นี่พี่น้อง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเรามา ซึ่งไม่ได้มอบมาให้เฉยๆพี่น้อง เพื่อที่เราเองเนี่ยนะครับ จะได้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่เราเองเนี่ยจะได้คิดทบทวนนะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่น้องหากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้เนี่ยนะครับ แล้วใครจะให้นะดังนั้นเนี่ยนะเป็นหน้าที่ของบ่าวพี่น้องที่จะต้องทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะลัมยัตลุกนาฮะมาลานะและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ได้ปล่อยเราเนี่ยนะครับ เฉยๆนะปล่อยเราให้นั้นได้ว่างเปล่านะครับคำว่าฮัมฮัมลุนเนี่ยนะหมายถึงฮุวะชัยอัลมุฮมิลอัลมัตรุก นะครับหมายถึง การถูกทอดทิ้งเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างเรามาแล้วก็ทอดทิ้งเรานะครับว่าเราจะเป็นยังไงนี่ก็ก็เรื่องของเรานะหรือจะทำอะไรก็เรื่องของเราไม่ใช่นะครับแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้วางกรอบได้วางกฎเกณฑ์ได้ประทานปัจจัยยังชีพเนี่ยให้แก่พวกเรานะครับในขณะที่บางคนเองเนี่ยพี่น้องนะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับจากสิ่งที่ พระองค์เนี่ยได้ประทานให้นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบอกว่า ยังไงพี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า อาฟะฮะซิบตุมอันนามาคอลักนากุมอาบะซา หรือว่าพวกเจ้าเนี่ยนะคิดว่าแท้จริงเนี่ยเราเองได้สร้างพวกเจ้ามาเนี่ยให้เปล่าประโยชน์ วะอันนะกุมอิไลนาลาตุรญาอูนและพวกเจ้าเองเนี่ยนะก็ จะ ไม่ต้องกลับมา หาพระองค์กระนั้นหรือนะพี่น้องนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อไว้ยังไง อายะซาบุนอินซานุอัยยุตรกะสุดา นะมนุษย์เนี่ยคิดหรือว่าเขาเนี่ยนะจะถูกละทิ้งให้อยู่อย่างไร้จุดหมาย อาลัมยะกุนุตฟะตัมมิมมานียุมนานะเขานั้นมิได้เป็น น้ำกามหยดหนึ่งจากน้ำอสุจิที่พวยพุ่งออกมากระนั้นหรือ ซุมมะกานะอาลากอตันฟะคอละกอฟะซาวะ นะแล้วเขาเนี่ยนะก็ได้เป็นก้อนเลือดก้อนหนึ่งและพระองค์เนี่ยทรงบังเกิดเขาและทำให้เขาเนี่ยนะได้เป็นรูปเป็นร่างเป็นสัตว์เป็นส่วนนะครับ หรือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ ตรัสเอาไว้นะครับบอกว่ายังไง วะมาคอลักนัสสมาอะวัลอัรฎ วะมาบัยนะฮูมาบาติลา และเรานั้นเนี่ยไม่ได้สร้างชั้นฟ้า ไม่ได้สร้างแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยบาติลันนะครับด้วยกับความไร้สาระนะคือหาเหตุหาผลไม่ได้ไม่ใช่ นะครับนี่ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺไม่ได้สร้างอะไรมาอย่างไร้สาระ ซาลิกะซันนุลลซีนะกะฟะรูนะที่เป็นการนึกคิดไปเองของบรรดาบุคคลผู้ที่เป็นกาเฟรทั้งหลาย ฟะวัยลุลลิลลซีนะกะฟะรูมินันนาร ความหายนะความวิบัตินะจะประสบแก่บรรดากาเฟรทั้งหลายนะที่จะให้เขานั้นได้ อยู่ในนรกนะในไฟของในไฟแห่งการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเองเนี่ยพี่น้องครับจากอายะห์ต่างๆนะครับที่ผมเองเนี่ยนะได้หยิบยกนำเสนอนะครับนั่นเป็นเครื่องชี้ชัดได้เป็นอย่างดีนะครับว่าวันนี้เนี่ยพี่น้อง การสรรสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่มีเหตุมีปัจจัยนะมีผลนะครับและการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเนี่ยให้เรานั้นรู้เอาไว้ว่าสิ่งดังกล่าวเหล่านั้นไม่มีประอ่า มันมาพร้อมกับประโยชน์ไม่ได้หมายความว่าไม่มีประโยชน์นะมันมาพร้อมกับประโยชน์ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยพี่น้องด้วยกับสติปัญญาอันน้อยนิดของเราเนี่ยนะครับจะมองไม่เห็นประโยชน์ของสิ่งต่างๆที่อ่าของสิ่งที่ มันเกิดขึ้นก็ตาม นะการที่เรามองไม่เห็นประโยชน์เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีประโยชน์ นะการที่เรามองไม่เห็นประโยชน์ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีประโยชน์ทุกสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับและอีกในหนึ่งเนี่ยพี่น้อง ให้เรานั้นได้ตระหนักเอาไว้นะครับว่าการที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สร้างเรามาเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้หมายความว่าสร้างเรามานี่แล้วก็ไม่ได้กำหนดอะไรให้กับเราเลยนะครับไม่ใช่ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกำหนดริสกีกำหนดปัจจัยยังชีพกำหนดอายุไข กำหนด ความสุขความทุกข์นะให้แก่พวกเขาเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าใครเนี่ยพี่น้องนะเข้าใจตรงนี้เนี่ยนะครับเขาเองก็จะเข้าใจโดยดุษฎีนะครับว่าบางทีเนี่ยนะการที่เขาเองทำงานกันอย่างเต็มที่ และผลเนี่ยมันออกมาไม่ดีเนี่ยนะครับนี่ก็เกิดขึ้นจากการกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกไปทำงานเนี่ยนะตั้งแต่ช่วงเช้ากลับมาช่วงค่ำเลยเนี่ยมีตังติดตัวเนี่ยเพียงไม่กี่บาทเองนี่เกิดขึ้นจากการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเองเนี่ยพี่น้องนะครับเป็นการเตือนตัวของผมเป็นการเตือนตัวของพี่น้องด้วยนะครับว่าวันนี้ที่เราเองมีชีวิตอยู่ในหน้าดุนยาเนี่ยพี่น้อง เราเองไม่ต้องกลัวอด นะครับเราเองไม่ต้องกลัวอดเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กำหนดริสกีเนี่ยให้แก่เราเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้กำหนดริสกีเนี่ยให้แก่เราเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะหรือบางคนอาจจะมีความเชื่อว่ามีลูกมากจะยากจนเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวพี่น้องมีไปเถอะนะครับแล้วเดี๋ยวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะกำหนดริสกีนะครับให้แก่ลูกๆเหล่านั้นนะซึ่งมีเป็นการเฉพาะรายบุคคลอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่า เกิดขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยพี่น้องก็มีริสกีนะมีริสกีของเขาซึ่งเราเองนี่ไม่สามารถที่จะหักห้ามได้นะหรือไม่สามารถที่จะทำให้มันพร่องไปได้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนดไว้หมดแล้วนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยพี่น้องอายะดังกล่าว สามสี่ อายะที่ผมเองได้หยิบยกนำเสนอเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและยืนยันให้กับเรานั้นได้อย่างชัดเจนนะครับถึงกฎในข้อแรกนั่นก็คืออันนัลลอฮะคอละกอนาวะรซะกอนานะแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นได้ทำการสร้างเรานะครับและพระองค์เนี่ยนะก็ได้ ประทานปัจจัยให้แก่เราวะลัมยะตรุกนาฮะมาลาและพระองค์เนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยเราเนี่ยให้ว่างเปล่านะแบบว่าไม่รู้ทิศรู้ทางไม่ใช่นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเนื้อหาสาระที่ผมเองเนี่ยนะครับได้หยิบยกนำเสนอให้แก่พี่น้องนะครับจะได้เกิดเป็นประโยชน์แก่ตัวของผมรวมถึงตัวของพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตกล่าวจบและกล่าวจากลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะครับได้พบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน